อืมขอบคุณนะคะ มาจากไหนคะเนี่ย
นี่ไงของไอของพี่คนเนี้ย
อ๋อเลิศ อ๋อน้ำเงี้ยว ร้านอยู่ตรงไหนนะคะ ร้านอยู่ที่ไหนนะคะ
ซอยห้า
ซอยห้าสิบห้าชื่อร้านอะไรนะคะ บาริสต้า เขาเอาน้ำเงี้ยวมาฝาก
ของพี่คนนั้นน่ะเขาสั่งให้
อืม
เป็นร้านแกเอง
นี่เจ้าของร้าน
จีนน้ำเงี้ยวค่ะ
ฝากร้านหน่อยค่ะ
ฝากร้านเลยค่ะร้านข้าวจะร้านขนมจีนน้ำเงี้ยวข้าวซอยขายสองอย่าง อ่าอยู่ตรงหัวหินร้อยสอง
น่ารักมาก
ข้ามกับอ่า ตรงข้ามกับเซเว่นใหญ่ที่มีละที่มีอ่าร้านอบผ้า
ได้เดี๋ยว
ทางลัดที่จะไปซอยเก้าสี่
เดี๋ยวหนูไปทะเดี๋ยวหนูไปทานที่ร้านเลย
แถวแถวหมู่บ้านรอยัลอะไรนะรอยัลวิลเลจ
อ่า
ค่ะตรงปากซอยเลย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เลยค่ะ นั่งแค่นี้สิบห้า